เกิดเป็นคนไทย เราทุกคนช่างโชคดี แผ่นดินทองนี้ มีฟ้าให้ความการุณ
คู่บุญแห่งฟ้าคือหยาดฝน หลั่งล้นลงมาเจือจุนต่อเติมสุขทวีคูณช่ำเย็นทั่วแคว้นแดนไทย
เรามีแม่หลวง คอยเอื้ออาทรห่วงหาเรา ไรนาป่าเขา พลิกฟื้นรักพันธุ์พืชไพร
แผ่วทางสร้างเสริมให้สืบสานรอบรู้ในงานศิลป์ไทยเยี่ยมเยือนไปถึงแดนใด ทุกจางห่างหายทันที
ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรหมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธอหยาดฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรหมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธอหยาดฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ ฟ้า คู่แผ่นดิน สิ่งที่แม่หลวงมอบให้เรานั้น คือพระปณิธานแน่วแน่ เรายังต้องช่วยดูแลและคอยสืบสาน จากนี้ ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรหมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธออยากฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
ชาวจังหวัดจันทบุรี ร่วมดับไฟแสดงความอาลัยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ น้อมนำแนวพระราชดำริ ลดการใช้พลังงาน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ลดภาวะโลกร้อนเป็นเวลา 30 วัน กลุ่มนักศึกษาคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณี ได้ร่วมกันเปิดบริการย้อมผ้าสีดำฟรี ให้แก่ประชาชนทั่วไปกับโครงการย้อมผ้าฟรีทำดีถวายพ่อ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My New สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะทางช่องรายการที่ 4 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน นางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ ชาวจังหวัดจันทบุรี ร่วมดับไฟ แสดงความอาลัย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ น้อมนำแนวพระราชดำริ ลดการใช้พลังงาน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ลดภาวะโลกร้อน เป็นเวลา 30 วันค่ะ เมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 7 พฤศจิกายน 2559 ที่หน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกิจกรรม ปิดไฟหนึ่งดวง ประหยัดพลังงาน เพื่อพ่อน้อมนำแนวทางพระราชดำรัสอยู่อย่างพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ตามโครงการ ชาวจันทร์ร่วมใจลดใช้ไฟฟ้าเพื่อพ่อ ลดภาวะโลกร้อน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และก่อนที่จะนับถอยหลังปิดไฟประหยัดพลังงาน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำผู้ร่วมงาน ร่วมร้องเพลงชาติไทย เพลงสรรเสริญพระบารมี และยืนสงบนิ่ง แสดงความอาลัย ซึ่งจังหวัดจันทบุรีกำหนดจัดรณรงค์ตามโครงการ ชาวจันทร์ร่วมใจลดใช้ไฟฟ้าเพื่อพ่อ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 7 ธันวาคม 2559 ร่วมปิดไฟประหยัดพลังงาน ลดแสงสว่างดวงไฟจุดที่ไม่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต และสวิตช์ที่ไม่ได้ใช้งาน เป็นเวลา 19 นาที ทุกวันตลอด 1 เดือน นักศึกษาคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ได้ร่วมกันเปิดบริการย้อมผ้าสีดำฟรีให้แก่ประชาชนทั่วไปกับโครงการย้อมผ้าฟรีทำดีถวายพ่อ ที่ตรงบริเวณป้ายด้านหน้าสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในระยะนี้ใครที่ผ่านไปมาก็จะพบเห็นกลุ่มนิสิตนักศึกษาที่ได้มารวมตัวกันทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคม ซึ่งกลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้คือชมรมสหกิจศึกษา ศูนย์สหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพ เป็นนักศึกษาจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี โดยทุกคนได้มาร่วมกันเปิดบริการย้อมผ้าสีดำฟรี เพื่อให้ประชาชนชาวจันทบุรี หรือประชาชนทั่วไป สามารถนำเสื้อผ้าเก่าที่ไม่ใช้แล้วมาย้อมเปลี่ยนเป็นสีดำเอาไว้สวมใส่ในช่วงที่คนไทยทั้งประเทศกำลังอยู่ในช่วงร่วมไว้อาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งโดยรวมก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากจะเห็นได้ว่าหลายคนต่างมารอต่อคิวอย่างเป็นระเบียบเพื่อที่จะใช้บริการกับกลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้ด้านนายพัสวีบังเกิดลาภชมรมสหกิจศึกษาคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีกล่าวว่าสำหรับผู้ที่ประสงค์จะมาขอใช้บริการย้อมผ้าดำฟรีก็สามารถนำผ้ามาได้คนละ 5 ชิ้นต่อ 1 วันและในแต่ละวันนั้นนักศึกษากลุ่มนี้ก็จะรับบริการให้เพียงแค่ 50 คิวเท่านั้นโดยจะเปิดบริการแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนปีนี้ซึ่งมีบริการทุกวันในวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 16-17 นาฬิกาและในวันเสาร์อาทิตย์จะเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 11-12 นาฬิกาเป็นต้นไป สมาชิกสตรีอาสาพัฒนาจังหวัดจันทบุรีแสดงความอาลัยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชห้องโถงศาลากลางจังหวัดและมอบเงินสมทบการจัดซื้อรถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ถวายเป็นพระราชกุศล ที่ห้องโถงศาลากลางจังหวัดจันทบุรีตัวแทนสตรีอาสาพัฒนาจังหวัดจันทบุรีภายใต้การนำของนางนันทวรรณตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมสตรีอาสาพัฒนาจังหวัดจันทบุรีได้นำสมาชิกตัวแทนสตรีอาสาพัฒนาจังหวัดจันทบุรีจาก 10 อำเภอร่วมลงนามถวายอาลัยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโอกาสนี้ได้ร่วมกันสมทบเงินในการจัดซื้อรถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่และเครื่องมือแพทย์แก้ปัญหาโลหิตขาดแคลนและพัฒนาระบบงานธนาคารเลือดของจังหวัดจันทบุรีถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสมทบการจัดซื้อรถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่และเครื่องมือทางการแพทย์ผ่านนายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและนางสุจิตตาศรีนามนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีจำนวนมากอาทิที่ว่าการอำเภอโป่งน้ำร้อนได้รวบรวมเงินของชาวบ้านจากพื้นที่ชายแดนร่วมบริจาคสมทบจำนวนเงิน 330,000 บาท สมาคมการค้าชายแดนและการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรี ร่วมบริจาคเงิน 200,000 บาท ชมรมศิษย์เก่านิสิตจุฬาลงกรณ์จังหวัดจันทบุรี 30,000 บาท สมาคมสตรีอาสาพัฒนาจังหวัดจันทบุรี บริจาค 10,000 บาท ห้างหุ้นส่วนป.สิริพัฒน์บริจาค 100,000 บาท โยธาธิการและผังเมือง 10,000 บาท สตรีอาสาอำเภอเมือง 10,000 บาท เป็นต้น คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁字路口时，准备左转弯缓行进入。就在此时，一辆由南往北行驶的水泥槽罐车突然疾驶而来，避让不及，槽罐车侧翻滑行，把私家车盖压以后滑行了近20米，路边的一个路灯也被压翻。
那从现场呢，我们可以看到小车已经被撞得面目全非了，而在地上呢也有明显的血迹。而在我的左手旁边呢，那辆大车已经侧翻在地，消防人员正在紧急的施救当中。
事故现场凌乱不堪，一辆红色的大众菠萝车像是被拧过了麻花，侧翻在路边，碎玻璃、塑料片散落一地。
มิติใหม่ของการรวมพลังของภาครัฐเอกชนและประชาชนแบบครบวงจร ที่จะนำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชนแบบยั่งยืน คือบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด
วันนี้เราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับภูมิภาคต่อภูมิภาค กลุ่มจังหวัดต่อกลุ่มจังหวัด แล้วก็ภายในจังหวัดของตัวเอง นะมันจะต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนสินค้าให้มันกว้างขวางไกลไปถึงที่อื่นด้วยนะเปิดช่องทาง ทางเลือกให้กับประชาชนนะมันมี3ทางตอนนี้คือภาคธุรกิจ ที่มีบริษัทประกอบการอยู่แล้วอันที่2คือพ่อค้าคนกลางอันที่3คือบริษัทประชารัฐ ซึ่งจะเป็น ของประชาชนที่มีถือหุ้นส่วนเป็นส่วนใหญ่ที่สุดในนั้นแล้วก็ผลกำไรออกมาก็ไม่ได้ไปแบ่งปันใคร มาเป็นขยายเป็นกองทุนทำอย่างอื่นต่อไปให้มันกว้างขึ้นเรื่อยๆ
บริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด ดำเนินงานในรูปแบบ Social Enterprise หรือวิสาหกิจเพื่อสังคม เน้นการพัฒนาสังคม ไม่ใช่เพื่อกำไรสูงสุด และไม่มีการปันผลแก่ผู้ถือหุ้น โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง จับมือเป็นภาคี ตั้งบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด โดยระดมทุนจากภาคเอกชน ผลักดันให้เกิดผล เน้นที่การแก้ไขปัญหาจุดอ่อน ด้านการตลาดของผู้ประกอบการในพื้นที่ บริหารในรูปแบบคณะกรรมการประชารัฐ โดยบริษัทจะเข้าไปช่วยขับเคลื่อนสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน 3 ส่วน คือ เกษตรกรรม การแปรรูป และการท่องเที่ยวโดยชุมชน ไม่ปันผลกำไร แต่จะนำไปลงทุนใหม่ เพื่อสร้างรายได้ชุมชนแบบยั่งยืน ให้ลูกหลานในชุมชน โดยมี 5 วิธีการง่ายๆ คือ 1. เป้าหมายหลักเพื่อสังคม 2. เป็นธุรกิจที่มีรายได้หลักมาจากสินค้าและบริการ 3. กำไรต้องนำไปขยายผล 4. บริษัทต้องจัดการตามแบบธรรมาภิบาล 5. ต้องจดทะเบียนในรูปแบบของบริษัท โดยจัดกลุ่มแผนงานออกเป็น 18 กลุ่มจังหวัด และกระจายสู่พื้นที่ 76 จังหวัด ดำเนินงานระยะที่ 1 เริ่มจาก 5 จังหวัด ได้แก่ ภูเก็ต เพชรบุรี อุดรธานี เชียงใหม่ และบุรีรัมย์ โดยจังหวัดภูเก็ตเป็นต้นแบบนำร่อง โครงการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด จะช่วยแก้ปัญหาที่ชุมชนเป็นผู้ผลิต แต่ขาดการจัดการเชิงธุรกิจชุมชน รัฐจึงเข้าไปช่วยแก้ปัญหาด้วยการสร้างอำนาจซื้อให้กับชุมชน เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง หากชุมชนเข้มแข็งและอิ่มท้อง การขยับเศรษฐกิจฐานรากจะเข้มแข็งนำไปสู่การปฏิรูปประเทศ ตามยุทธศาสตร์ประเทศไทยมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ คณะกรรมการที่ปรึกษาพื้นที่คุ้มครองกลุ่มป่าตะวันออก ที่ปรึกษาโครงการแคสปา ร่วมประชุมหารือการค้นหาและกำหนดพื้นที่คุ้มครองระบบนิเวศในจันทบุรี เพื่อสร้างเป็นต้นแบบแผนระบบพื้นที่คุ้มครองของไทย วันที่ 5 พฤศจิกายน 2559 เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องประชุมศูนย์วิจัยพืชสวน ตำบลผิว อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี นายโนชชาญด้วยกิจ ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาพื้นที่คุ้มครอง กลุ่มป่าตะวันออก ที่ปรึกษาโครงการแคสปา เป็นประธานดำเนินการประชุม การค้นหาและกำหนดพื้นที่คุ้มครองระบบนิเวศในจังหวัดจันทบุรี เพื่อสร้างเป็นต้นแบบแผนระบบพื้นที่คุ้มครองของไทย โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมหารือ โดยการประชุมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากโครงการแคสปา ซึ่งเป็นหน่วยงานความร่วมมือระหว่างกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ตลอดจนโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ UNDP ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ รักษาทรัพยากรธรรมชาติ วัฒนธรรม สิ่งปลูกสร้างที่ยังคงมีเอกลักษณ์ ควรค่าแก่การรักษาไว้ ซึ่งจุดหมายของการประชุมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการชี้แจงแนวความคิด แผนระบบการจัดการพื้นที่คุ้มครอง พร้อมทั้งระดมความคิดเห็นจากผู้ร่วมประชุม มาร่วมจัดทำแผนนำร่อง พัฒนาแผนพื้นที่คุ้มครองให้เกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีซึ่งผู้ร่วมประชุมในครั้งนี้เป็นเจ้าของตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลพื้นที่ที่พร้อมจะเข้ามาเรียนรู้ถึงแนวความคิดแผนระบบการจัดการพื้นที่คุ้มครองของจังหวัดจันทบุรี เพื่อเป็นการนำร่องและเผยแพร่ให้จังหวัดอื่นๆได้รับทราบ และสามารถนำไปปรับใช้เป็นแบบอย่างในการตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ วัฒนธรรม รวมถึงสิ่งปลูกสร้างที่มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์เพื่อให้ลูกหลานได้เรียนรู้ต่อไปในอนาคต ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศแปรปรวน ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วย ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรี PEA ได้กำหนดแผนงานการงดจ่ายกระแสไฟฟ้า ระบบจำหน่ายไฟฟ้าแรงสูงเป็นกรณีชั่วคราว เพื่อความปลอดภัยขณะที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA ปฏิบัติงาน โดยมีสถานที่ดับไฟฟ้าตั้งแต่หน้าโรงเรียนบ้านคลองน้ำใสบุญประชานุกูล ในวันพุธที่ 9 พฤศจิกายน 2559 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.